สวัสดีครับพี่ๆทุกคน สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูความทันสมัยแล้วก็ความแบบก้าวหน้าความ แปลกใหม่สำหรับผมด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูเครื่องคั้นน้ำส้มนะทุกคน ซึ่งเป็นแบบ ตู้คั้นน้ำส้มไม่ใช่เครื่อง เครื่องก็ถูก นะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับผมมากๆนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูด้วยกันนะ ผมยอมรับว่าประเทศไทยแบบตามไม่ทันจริงๆนะทุกคน คือไม่แน่ใจว่าเครื่องอันนี้เนี่ย มันมีตั้งนานแล้วหรือมีทั่วกรุงเทพแต่ว่าผมไม่เห็นนะทุกคนนะ มันก็แบบ แปลกอ่ะ มันเป็นตู้คั้นน้ำส้มแบบสดๆเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูด้วยกันครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ฝนตกนะ นี่เลยทุกคน ตู้นี้เลย ที่ผมจะให้ทุกคนมาดูนะ ซึ่งเป็นตู้กดน้ำส้มอ่ะ นะ โอ้โหเขามีบอกเลยนะอันนี้ อุณหภูมิเก็บรักษาระหว่าง 3-6 องศา คืออุณหภูมิในตู้นั้นเนี่ยเป็นส้มแบบ ลูกแบบนี้นะทุกคน ส้มจริงๆอ่ะส้มสดๆเลยนะทุกคน เนี่ย แล้วก็คั้นข้างใน แล้วก็มีที่ซีลมีแก้วด้วยเนี่ย ข้างในนะทุกคน โคตรล้ำอ่ะ สร้างภูมิคุ้มกันต้านโควิดด้วยน้ำส้ม คั้นสดแท้ 100% วิตามินซีสูงนะทุกคน สุดยอด เดี๋ยวมาดูก่อน ว่าอะไรยังไง ราคาต่อถ้วยนะทุกคนคือ 60 บาท อ๋อ ก็มีหยอดเหรียญ 2 ก็รับน้ำส้มเป็นถ้วยนะทุกคน สามารถสแกนจ่ายได้นะ เนี่ย โอ้ สุดยอดอ่ะ มีการชำระเงินด้วยTrue Money Wallet แล้วก็ชำระเป็นเหรียญ แล้วก็ใส่ธนบัตรก็ได้นะทุกคน เหมือนตู้ ATM อ่ะ แบงค์20 แบงค์50 แบงค์100นะ พร้อมรอเงินทอนนะทุกคน ก็มีวิธี ให้เราแบบทำต่างๆนะ ก็ไม่แน่ใจ อันนี้น่าจะเป็นช่องแบบ รับน้ำส้ม เดี๋ยวผมจะลองดูนะทุกคน ผมจะลองดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง ดูเป็นส้มลูกๆ สุดยอดประเทศไทย ผมเพิ่งเห็นนะตู้อันนี้ ปกติเราจะกินแบบเป็นขวดๆนะทุกคน เป็นขวดอะนะ เราจะทำยังไงกันดีเนี่ย ไม่ได้อะเราต้องหยอดเงินเข้าไปถูกไหม ต้องใส่เงินเข้าไป เดี๋ยวนะ ผมจะลองดูนะ เฮ้ยอย่าเอาเงินค่าไปฟรีๆนะเว้ย <laughs> โอเค เข้าไปแล้วทุกคน ใส่เข้าไปแล้วนะ ใส่เข้าไปแล้ว วงเงิน100นะ ก็มีเงินทอน40 บาท เนี่ย ทอนมาแล้วทุกคน40นะ40 บาท ผมใส่แบงค์100ไปแล้วก็ทอน40 บาท เดี๋ยวมาดูกันระบบ นี่ทุกคน เห็นไหม ส้มมันเริ่มเลื่อนแล้วข้างในอ่ะ มันอาจจะแบบมัวๆหน่อยนะข้างในอาจจะโดนเปลือกส้มกระเด็นใส่ทุกคนเห็นไหมมันคั้นนะแบบ เฮ้ย เพิ่งเคยเห็นว่ะ โคตรแปลกใหม่เลย แต่ทุกคนเห็นไหมส้มเป็นลูกๆเลยนะ แล้วก็มาปุ๊บบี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 บเนี่ย ก็คั้นคั้นคั้นไม่รู้จะได้กี่ลูกนะ ไม่รู้กี่ลูกนะทุกคน มันน่าจะมีแบบใบมีดกด ไอ้ผ่าครึ่งตรงนี้นะ แล้วก็แบบวนไปเงี้ย โอ้สุดยอดอะล้ำสมัยมาก เดี๋ยวผมจะรอนะทุกคนแป๊บนึงเฮ้ยเนี่ยทุกคนเวลามันคั้นแล้วก็น้ำส้มมันก็ จะไหลลงมาเนี่ย ทุกคนมองเห็นหรือเปล่าข้างในนะทุกคน เห็นไหมมันมีถ้วยรองน้ำส้มไว้อยู่ สุดยอดความทันสมัยของประเทศไทยนะ ล้ำเกิน เดี๋ยวนะ รอก่อนนะทุกคน อ่ะโอเค เสร็จแล้ว อ่ะ เลื่อนขึ้น เนี่ยนะทุกคน นี่เลย โอ้เย็นเจี๊ยบทุกคน เย็นนะ สุดยอดนะ สวยมาก แล้วทีนี้ผมจะกินยังไงดี โอเค อ๋อ นี่ไง ซ่องหลอด นี่ไง บอกว่าหลอด แล้วอยู่ไหน หลอดอยู่ไหน เดี๋ยวนะทุกคน ผมวางเอาไว้ก่อน ผมวางไว้พื้นก่อนนะ เปิด ทำยังไงวะ อยู่ไหน โอ้ นี่ไง หลอด โอเค เปิดขึ้นมาแล้วก็กดทุกคน เดี๋ยวหลอดมันก็จะเลื่อนออกมาเอง นี่ไง ผมเจาะเลยแล้วกัน เนี่ย ทุกคน แก้วละ60 บาทนะทุกคน นะ สุดยอด นะ เป็นแก้วละ60 บาท นะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะมาชิมให้ทุกคนดูนะ แป๊บนึง นี่ทุกคน เอาจริงแบบ แพ็กเกจก็ดูดีนะทุกคน แข็งแรงนะ สวยแล้วก็มีแบบซีลให้ด้วย แต่ว่ามันเป็นน้ำส้มแบบคั้นสดนะ เราต้องกิน ไม่เกิน1 ชั่วโมงนะที่เขาบอก โอ้ เปรี้ยวนะทุกคน หวานหวานเปรี้ยวๆนะเอาจริง มันก็คือรสชาติของ ผลไม้สดๆนะทุกคนนะ สุดมาก สุดยอดจริงๆนะ แพ็กเกจถือว่าใช้ได้ อร่อยนะ สุดยอดทุกคนคือตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงนะทุกคนก็จะมืดแล้วฝนก็ตกด้วย เอาจริงในเรื่องรสชาตินะทุกคนถ้ามองด้วยความแบบว่า อร่อยถามว่าอร่อยไหมมันก็อร่อย สำหรับคนชอบกินส้มนะทุกคนมันก็จะออกรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆอะไรประมาณนี้นะสายรักสุขภาพเขา ก็ต้องจอยกันอ่ะเออเนาะ แต่ทีนี้ถ้ามอง ด้วยความแบบว่า คุ้มราคาไหม โดยความคิดผมนะ ไม่คุ้มแก้วเล็กแค่นี้เองมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก มันมองได้หลายด้านทุกคน สำหรับผมนะคิดว่า ไม่คุ้ม เพราะอะไรเพราะว่า แบบ60 บาทนะ60 บาทถ้าเราไปซื้อแบบเป็นกิโล ก็น่าจะประมาณ50-60 บาทนะได้กิโลนึงแต่ว่าอันนี้60 บาทได้แค่นี้มันมองอีกมุมนึงก็คือมันแบบ สะดวกสบาย มันก็ได้กินง่ายนะสำหรับคนขี้เกียจอ่ะมันมองได้หลายมุมทุกคน มันก็คุ้มแหละมันก็ดีแหละ
ไปไหนอะ
สุดยอดมากๆนี่แหละทุกคน เป็นสิ่งที่ ผมประทับใจทุกครั้งนะที่ได้ไปเที่ยวในแต่ละแห่งได้ไปเห็นแล้วก็ได้ไปเห็น ใน สถานที่ต่างๆนะโอ้ลิ้นพันกันเลยทุกคนโอ้ เหนื่อยไม่ใช่อะไรหรอก คือเอาจริง ความเจริญของเมืองไทยนะ ความเจริญของประเทศไทยอะ ตามไม่ทันจริงๆ คือบางสิ่งบางอย่างอะผมยังไม่เห็นเลยนะยังไม่รู้เลยนะเอาจริงทุกคน เราต้องแบบต้องดูโซเชียลบ่อยๆ โอ้เย็น เย็นมาก แพ็กเกจสวยอะทุกคน สุดยอด สุดยอดมากๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพี่ๆทุกคน ก็เป็นสิ่งที่ผม เห็นแล้วแบบโอ้โหว้าวมากนะทุกคน ไม่น่าเชื่อแล้วก็ผมก็ไม่เคยเห็นด้วยเครื่องแบบคั้น ผลไม้สดๆเลยนะ สุดยอดจริงๆ เอาจริงนะทุกคนช่วงนี้ผมไม่รู้เป็นไรลิ้นพันกัน เวลาพูดแล้วแบบลิ้นพันกันสนั่นหวั่นไหว มันโพดมันโพจริงๆ โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย